Nutty Gamer Present สวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็พบกับผมในรายการ Nutty Gamer วันนี้เราจะมา cast เกม Minecraft ในโหมด Survival และเรามีท่านแขกรับเชิญเศษพิเศษนั่นก็คือ
ครับ
คุณ HD Gamer หรือคุณคิริโตะบูม 74 นั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับผม <laughs>
เออ
ครับ
<laughs> งงเลย
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ เสียงของเราเมื่อกี้ถือว่าลืมๆไปเถอะ
<laughs> คือสิ่ง
จังมันเถอะ
อย่างแรกที่เราจะมาก็คือเราจะมาไฟกับคิริโตะวันนี้นี่ วันนี้สู้กันมา
โอ้เยโอ้โอเยวายวายวายไม่โดนไม่โดนไม่โดน
วันนี้นี่
นี่เล่นโหมดอะไรวะโดมอลปะ
เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ อ๋อเดี๋ยวเปิดโอเคเรามาเอา normal กัน
ก็ว่าอยู่ตีไม่ตายโอ้ my god
ลืมเดี๋ยวเขา
นั้นสิ่งแรกที่เราทำใน Minecraft นี่ตั้งเดิมของมันเลยก็ต้องหาต้นไม้แน่นอนจริง
ดูนี่มีต้นไม้สักต้นไหม
ๆทะเลทราย ก็หวังก็ต้องให้ความหวังกับต้นไม้ <laughs> แถวนี้แหละ
ไม่มีนะมีต้นไม้อะ
มีอยู่แล้วล่ะ
มีนี่ไงเนี่ยสีเขียวเนี่ย
มันกระดองกระบองเพชรหวังว่าจะใช้
กระดอ อุ๊ย
เออไม่ใช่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  หวังว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันได้นะไอ้กระบองเพชรเนี่ย
ต้องเป็นมอดเท่านั้น
แต่อย่าเข้าใกล้มันเจ็บแน่
โอ้ยช่วงนี้อากาศหนาวเป็นหวัดกันเยอะก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะฮะเป็นห่วงจ้ะ
ๆจะเป็นห่วงจากน้องสาลี่เอ้ยไม่ใช่นัตตี้
เฮ้ยเขาเปลี่ยนแล้ว
<laughs> เป็นห่วงจากนัตตี้นะครับ
มาอย่างแรกที่เราจะทำคือออกหาไม้กัน
Tree and Tree Tree and Teeth มันฮาโลวีนนี่ว่าผิดวันนี่มันวันปีใหม่โอ้ Happy New Year นะครับผม2558นะครับ
Yes sir.
2015นะครับผม
Yes sir.
ขอให้ทุกท่านนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะครับเดี๋ยวก็กลับมาร้อนเหมือนเดิม <laughs> ในช่วงซัมเมอร์ <laughs> ร้อนกันแบบตับแตกไปเลยอ่ะ
ถ้าใคร ที่เห็นแบบทุกอย่างเปลี่ยนไป ไม่ต้องห่วงนะตอนนี้คือผมใส่ texture pack Pony Craft ไว้
ซึ่งเราเป็น texture pack original ไม่ใส่อะไรเลย
<laughs>
<laughs> เดิมๆของมันเลยจริงๆส่วนตัวชอบเลยคลาสสิกคลาสสิกที่แบบ
ชาตินี้มันจะเจอไหมเนี่ย
Minecraft เขามีนะ
เฮ้ย
รู้สึกว่าจะเจออะไรวะปลาหมึกเฮ้ยปลาหมึกแดกไม่ได้ไอ้โทษโทษ <laughs> กินไม่ได้แล้วก็ไปโอ้จะอยู่ทำไม
เออไม้มันอยู่ไหนหมดวะ
ไร้ค่าไร้ค่าจริงๆ
ไอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราต้อง ตอนไหนตอนไหนตอนไหน
นู่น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 คุณผ่านตรงนี้ไปดิแล้วคุณก็จะเห็นเอง
แล้วบรรลุจุดมุ่งหมายสิ่งแรกที่เราต้องทำอย่างแน่นอนนะครับผม
นั่นไงเห็นละ
เย้
โอ้
แบบ รู้สึกไม่คล้ายเกมมานานเนี่ยมันรู้สึก แปลกๆชักกลชักกลยังไงไม่รู้นะ
ถูกต้อง นานๆที่จะลงคลิปเพราะช่วงนี้ติดเรียน
ใช่แต่เราไม่ติดเรียนหรอก <laughs> เอาตรงๆเราก็ขี้เกียจนั่นแหละ <laughs> จริงๆมีเหตุผลอื่นแล้ว
เราต้องไปแก้ศูนย์แก้อะไรอีก หลายๆคนก็อาจจะติดศูนย์ก็อย่าลืมแก้กันนะจ๊ะ
ก็นะฮะก็ส่งงาน กัน นะครับผม
เยอะ
<laughs> และขยันเรียนเข้าไว้ครับได้ไม่ต้อง เออนั่นแหละแก้
ๆมาลำบากตอนหลัง
รอนะครับผมเนี่ยก็เรื่องนี้ขอผ่านไปเลยกันนะ <laughs> ขอผ่านเลยนะแต่ทำไมต้นไม้ต้องเป็นสีส้มเนี่ยโอ้โห
โอ้โหพูดง่าย ต้นไม้อาจจะได้พันธุกรรมใหม่
แปลกๆสีเพี้ยนจริงๆโอ้โห ต้นอะไรวะเนี่ย ในโลกเราในชีวิตจริงก็มีนะต้นนี้เลยไม่รู้ต้นอะไรช่างแม่ง
เดี๋ยวไปสนใจแน่ถวายไลท์
อยู่ดี อยู่ดีน้องน้องนัตตี้ปลดล็อกชิเมนอะไรก็ไม่รู้สินะ
ปลดล็อก achievement กดตัว
ช่างเถอะ
E
ใช่
เฮ้ย
หืม
ต้นไม้
กดตัว E แล้วก็ปลดล็อกชิเมนเพื่ออะไรอุ้ยไอ้เหี้ยตกใจคิดว่า creeper วะ
เอาไปแกล้งคนได้ดีมากเลยนะเนี่ยหัวเนี่ย
อุ้ย แบบหันหัวหันไว้อย่างเงี้ย
ก้มก้ม หัวแม่งก็ไปแกล้งได้เลยเนี่ยเห็นไหมฮะ
ตกใจว่า creeper ดูสีดีอะใช่ มันจะวิ่งเลยเนี่ยโอ้โหแม่
น่าตกใจตรงไหน
หลอกฆ่าจนได้ หลอกฆ่าจนได้โอ้ my god
เฮ้ยแต่ต้นไม้เยอะจริงว่ะ
ตอบมาเยอะจริงๆแต่ยัง
และอาหารมันอยู่ไหน
อาหารต้องอดตายก่อนคืนแรกนะ ถ้าไม่เจออะไรเลยเราต้องอดอยู่อดอดอดอย่างนี้แหละจริงๆพูดเลย คำเดียว
ใช่ ต้องไปหาพื้นที่ราบ
ลาบนี่ต้องมีข้าวเหนียวไหมมีส้มตำ
ถุย
อุ้ยไม่ใช่
ลาบปีข้าวเหนียว โอ้โห ขนลุกเลย
<laughs> หิวเลย หิวเลย
พูดซะแล้วแม่งหวานปาก เปรี้ยว
เปรี้ยวๆเผ็ดๆนี่ใช่เลย
นี่ ฉันรู้สึกไงไม่รู้เวลามาแคสกับเกมกับนาย
รู้สึก
ฉันรู้สึกสยอง
อะไร รู้สึกได้มุกพิเรนพิเรนมา
อ่าใช่แหมนายรู้จักตัวเองดีเหมือนกันนะเนี่ย
หนึ่ง อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
อะไร อะไรนะ
โอ้ย
ช่างเถอะ
ต้นไม้กำพร้า แหมคนก็ตีก็ไม่หมดเนาะต้นไม้จะเหลือทำไม
ต้นไม้ ต้นไม้ปกติมันจะมีแค่ไหนตัดบ้าง <laughs> ฮะเอาเจอแล้วต้นหนึ่ง
ทำไมแม่ค้ามันไม่แบบนี้วะ แบบ
อ่ะ
ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ท่อนล่างปุ๊บท่อนข้างบนก็ตกลงมา
แบบยังไงครับร่วงหมดเลยเหรอหรือว่าอะไร
ใช่เอ้ยแต่ตอนนี้เราเห็นแกะ เดี๋ยวเราครับกล่องครับเอง
โอเค เสียงแหลกไหมจ๊ะ
ไม่นะไม่นะไม่แหละไม่แหละ
เดี๋ยวเราไอ้เสียงมาแหลกแสดงว่าเราเน็ตเราอากา
ใครสนใจเลยใครสนใจกัน
เราสนใจเป็นเรื่องระดับชาติเลยเน็ตหลุดทีนี่
จะร้องไห้
นั่งซึมอยู่บ้านนี่แบบ นั่งนอนอย่างเดียวเลย
นี่อยากใช้อะไรก็อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราต้องไปดู
คอมนี่แบบไร้ค่า
อุ้ยคุณเจอแกะมันเยอะชิบหาย
ใช้ โอ้โห
อุ้ยอยากขอโทษฮะ
รออะไรตีเลยตีมาฝากข้าด้วยโอ้โห ดูใช้งาน
แหม่ ถ้ามีแกะนี่ก็รอดนะ
ดูแค่ อย่าเป็นตัวอย่างนะครับใช้แขกรับเชิญใช้งานเจ้าของ
เอ้ยอย่าไปสื่อท้าเราไม่สื่อท้าเอ้ยเราไม่อะไรอะเราไม่ถือเออ
สื่อท้าสื่อท้าเอางงเลย
มันไม่มันพูดขัดอะมันพูดแบบลิ้นมันพันอะ
ติด ติดขัดขัดนะเราก็เข้าใจตื่นเต้น มือ มือสั่นเลยทีเดียวนะครับ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้เซิร์ฟแหลกอย่างแรงนะครับ ไม่แหลกไม่แหลกออกโมงั้นแหละ <laughs> โทษโทษโทษ
นั่นแหละก็ขออภัยด้วยนะฮะ
sorry
อย่าโกรธผมเลยนะ
เดี๋ยวเจ้าของเซิร์ฟคงไม่ให้เราเข้าแล้วล่ะบ่นมาก
เฮ้ยคนกันเอง
บ่นนั่นแหละ
คนกันเองเข้าได้นะเราไม่ว่าวันต่อมาคุณเราไม่นายเข้าแล้ว
เออ
<laughs> คุณบอกอาจจะ
ว่า ตอนนั้นเราได้ยินเสียงซอมบี้น้อยๆนะแต่ก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ รู้สึกมันใกล้มากเลยว่ะ
อะไรอะซอมบี้
เต็มเป้าเลยอะเสียงซอมบี้เนี่ย
เป้า
เบาเบ้าหูเบ้าหูไม่ใช่เป้า
เฮ้ยเจอวัวเจอวัว
โอ้นะฮะภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้นะครับเราไม่แปลครับ
ข่าว จะสนใจเลย
<laughs> งงอังกฤษครับ
โอเคเตียงนอนครบละ
เราสนนะครับ เราเคร่งเครียดก็เลิกการใช้ภาษา
คุณอย่าลืมเอากล่องค้ามาด้วยนะเดี๋ยวเราไปหาที่ทำเลก่อน
ทำเล และมีแบบเออ
ที่สร้างบ้าน
ใช่ใช่
เดี๋ยวคุณแม่งทำเลปุ๊บเดี๋ยวจะมีฮาวายไหมเชื่อ
<laughs>
เดี๋ยวจะไปไกล
ทำเลทำตะวันก็ได้ กินได้ทุกอย่าง
ตามสบายตามสบายนะเล่นอะไรก็เล่นนะ
อ่า เล่น <laughs> เล่นต่อได้เลย
อยากเล่นอะไรก็เล่นเลย
เล่นเลยก็เล่นเลย ช่างแม่ง
โอเคได้อาหาร มีอาหารอยู่2ชิ้นละ เด็กๆไม่ควรทำแบบนี้นะ
เราทำแบบให้ยอดเยี่ยมที่สุดตั้งแต่เราเคยเล่น Minecraft มาเลยวันนี้นะครับ
เล่นไหมครับสิ่งแรกที่เรามาทำคือ ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้เสร็จแล้วอะไรอีกอะหาแกะ
เออรู้สึกซอมบี้เกิด ด่ามาทำไม
อยู่ไหนอยู่ไหน
เสีย
เฮ้ยแต่เจอที่ทำเลแล้วคุณ
ก็ ทำเล
เอากล่องเข้ามาแล้วทีพีมา เกมแหลกก็ขออภัยด้วยนะฮะ
กินทาโร่ดีกว่าอร่อยกว่า เอิม
ทีพีมาทีพีมา
พีพีโอ้ my god หินเต็มเลยนะฮะ
เนี่ยตรงเนี้ยแหละที่เราจะสร้าง
เอาเหรอเงินตรงนี้ก็สมบูรณ์ดีนะ
ใช่ มา
จะอยู่ได้เปล่าคืนแรกไม่รู้
บ้านไม่ต้องกว้างใหญ่โตอะไร
สวัสดีเจ้าแกะ เออ
แกะเราทำมาให้แล้ว
คิดถึง ไม่ต่อยแกะมาเป็นเดือนไม่เล่นไมน์คราฟมาเป็นเดือนเลยเนี่ยเอาจริง
คิดถึงแกะใช่ไหมล่ะเฮ้ยแหละ
จริงเลยนี่พูดเรื่องจริงเลย <laughs> คิดถึงอย่างแรง อย่าเอาหัวก้มอย่าก้มหัวได้ไหมหลอน
ช่วงใคร
หลอนอย่างแรง
เราเหรอ
หัวเออเนี่ยเออ
เฮ้ยจะตอนกลางคืนแล้ว
หลอน จะสร้างบ้านยังไงเอาไม้ไหมจ๊ะเหมือนนายสร้างบ้านฉัน จะหาต้นไม้ต่อ
เนี่ย ช่วยระวังหน่อย
อ๋อช่วยเราวะช่วยเราวางโอ้โห โอเคโอเคโอเค
อะไรเราพูดผิดตรงไหน
เปล่าจะสะกดคำคนพูดไทยไม่ค่อยชาติ
เฮ้ยนายเป็นฝรั่งเหรอ
เปล่าอ๋อก็ใช่ก็ใช่ก็ได้ใช่ก็ได้
ยังไงเนี่ยจะใช่หรือจะก็ใช่
ใช่ก็ได้
เอ้ยเราไม่เข้าใจนายจริงๆเลย
เรานี่เรียนภาษาไทยมาจากปารีสเลยเนี่ย
ปลารีด ปลาที่มีปลาเยอะๆนะ
อืมพูด แล้วก็มารีดให้แบนทุย
โอ้ยน้ำมูกไหล
ปากตากแห้ง
ไหนนายพูดทีนึงน้ำมูกเราพุ่งีเลย
ชาตินี้จะม ของกินให้ฉันไหมจ๊ะมีของกินให้ฉันไหมจ๊ะก็ต้องนอนรอ
เอามีของจริงของจริง
ก็ต้องนอนรอต้องโอ้โหตัว โอ้ my god อยากกินสดๆไว้เสียดายนี่ ต้องทำประตูกันไว้ก่อนนะครับผมจังหวะนี้นะครับเราก็มี
นอนเลยไม่ต้องกลัว
กลัวเรากลัวเราเคร่งเครียดมาก
เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกไงไม่รู้เนาะแบบนอนแบบไม่มีประตูอะ
นั่นแหละชีวิตจริงเราก็อยากให้มีประตูใช่ไหมเขาต้องใส่ประตู
แล้วก็นอน
มารยาททางสังคม ต่อไปก็การหาหินเพื่อไว้ปิ้งอาหารกินแล้ว
ปิ้งย่างสไตล์เกาหลี
ใช่ แบบต้องลงทุนนี่
แม่ คืนแรกก็ผ่านมาได้ฉิวเฉียดแล้วนะฮะ
ต้องลง มีแกะตัวหนึ่งนี่แบบ ชีวิตรุ่งเรืองนะครับ
ไปทำถ่านหินเหรอ
โอ้โห หน้าบ้านก็มีหินให้เลยโอ้โหดีจริงๆเลย
นี่ออกมาขุดแม่งเนี่ยแหละโอ้ยคุณเจอถ่าน
ของชอบของชอบเลย เอาเลยจ้ะ
เจอถ่านเจอถ่าน
โอ้จริงดิ
ใช่ <laughs> ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นวะเนี่ย เอาจริงเหมือนแบบตกใจอ่ะ อย่าก้มหัวให้ดูเลย
โอ้อย่าเลยนะ อันนั้นหลอนจริง <laughs> ไปคิดว่า creeper จริงจะวิ่งเลยเนี่ย
เดินเข้ามา เดินเข้ามาแล้วมีเสียง
โอ้โห อย่าให้รู้เลยนะ เขียวเสวย ตำนานเทพซ่าของกิปเปอร์
แต่เกิดถ้า creeper เขาไปทำเป็นแบบเป็นตัวเมียแบบมีนมอย่างเงี้ย
โอ้โหนั้น ยอมระเบิดบ้านทิ้ง <laughs> เพื่อเธอคนเดียวจ้ะผมไม่ใช่ละ
โอ้โห นี่เพราะเธอคนเดียว และผมล่ะครับ
โอ้ เราให้เมฟสั่งสอนซะงั้น
คุณบอกนายไม่เกี่ยว
เรื่องปิ้งย่างต้อง
ต
ไม่ค้รับ
องยกให้เตา
ต้องยกให้เรานะครับ
ไม่ต้องยกให้เตาต้องให้เตาเรื่องปิ้งย่าง เรื่องปิ้งย่างสไตล์สี่เหลี่ยม
เปิดได้ก็ต้องกินเลยสิครับ รออะไร
เฮ้ยเอามั่ง แม่ทำไมเราเผาเห็นเป็นคัพเค้ก
แหมเอาอะไรมากินโพนี่
เคเต็ม
เออเราทำอะไรต่อดีวะ
เราขุดถ่าน
คิดไม่ออกเลยเอ้ยมีถาด
เนี่ยคุณขุดหินต่อขุดหินต่อก็ได้ เอาไปสำรอง
เออทำไมเราไม่ทำที่ขุดหินไปเลยวะประสิทธิภาพสูงกว่าเยอะเลย
เออใช่
แรงกว่าด้วย yeah bitch
อะไรแรง
บ้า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  บ้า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 
<laughs> แรงกระแทก เฮ้ยมีถ้ำเหรออ๋อถ้ำนิดเดียว
ทำนี่อย่างกับรูหนู
ดูหนอนดูหอยเฮ้ย
หอยเมียงผู้
ผู้เมียงคำ
นี่ อะไรนะ
เปล่า
อะไรนะ อะไรนะ
แหม่อย่าพูดงั้นสิเดี๋ยวเขาก็หาว่าเราเป็นคู่จิ้นกัน
อ๋ออยู่สองคนนี่นอนด้วยกันนี่
เอ้ย
ไม่ไปไกลเหรอ ฮะ
แม่
ถามจริงมันกระแสวายมันแรงกว่านี้
มันแรงนะมันแรงมากเลยนะ
แรงจนแบบโอ้
เสียวเสียวแบบ
ชีวิต
อะไรเสียวแบบเดินคอมเมนต์มาแบบ วายพี่สองคนนอนด้วยกัน
ให้ตายเถอะจะอยู่ได้แบบเป็น แบบยอดชายทันทีแต่ก็ไม่ได้เป็น <laughs> นอนกันสองคน <laughs> นอนกันสามนี่ก็ต้องหารักสามเศร้าต้องนอนกันสี่คนมันถึงจะพอดีพอดีนะจ๊ะ
แต่
เอิม
เกิดถ้าแบบสมมติคุณไปเรียนโรงเรียนประจำอย่างเงี้ย แล้วคุณนอนกับเพื่อนสี่คนและ
อ่า
อะไรอะ สี่คนนั้นเป็นกระเทยแล้วคุณเป็นผู้ชายคนเดียว
โอ้โหไอ้ใครเขามากระเทยที่นี่ไม่นี่ไม่ไปอะ
ไม่แบบตอนแรกคุณไม่รู้ไงตอนแรกแบบแอบแมนแต่พอตอนคืนแล้วก็ เฮ้ยมึงต้องแต่งหน้าอย่างงี้นะมึงจะได้สวยสดใสตื่นมาแบบไร้สิว
พอเหอะ เออ
คุณแบบหยองเลยอะ
อ้างว่าเออ เออเออแม่เอาโทรตามงูกลับบ้านเถอะ จะอยู่ทำไมที่ไปสิอยู่ น่ากลัว
ไม่ก็
เรารับกระเทยไม่ได้นะ
ไม่ก็ไปแล้วอยู่กับผู้หญิงอะ แน่คุณยิ้มคุณยิ้มอย่างเงี้ย ชอบทำเหมือนไอ้ไอ้อะ
เราไม่เหมือนมัน หรือเปล่า
จริง
ใช่
ตรงไหน
เราจะไม่เหมือนมัน
เออ
เราจะไม่เหมือนมัน เราจะไม่เหมือนใคร
เจอวัว
ตีเลยรออะไรเจอแล้วต้องตี
ไฟไฟวัวจะไฟ วัวไฟวัวไฟ
คลิปนี้กล่าวว่าจะไม่ยาวนะ
คลิปนี้กะว่าจะไม่ยาวแม่งไม่รู้ปลาไปกี่นาทีแล้วนะ
หนุ่มไม่ก็รอ10 นาที 20 30 40 10 20 30 40 4 20
10 20 30 40เออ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 แม่งไปแรปเหอะ
หลังๆนี่แรป
<laughs> ไปแรปเหอะอย่างเงี้ย
ชีวิต
ชีวิตคนเรา เนาะ
รู้สึกเรื่องอะไรค้ามาหลายปีแล้วนะครับรู้สึกว่าเบื่อการ ขุดหินมากๆเลยแล้วเนี่ย <laughs> มีอะไรที่เร็วกว่าที่ขุดหินไหมเนี่ย
ไปหาเหล็ก
ระเบิดแล้วให้หินกระจายค่อยไปเก็บก็ได้ไม่ใช่มันไม่ดีกว่าหรอวะ
แล้วแต่จะคิดเลยอย่างงี้
คนมักง่าย มักง่ายสุด จริงๆคนมักง่ายเลย
เฮ้ยแต่สวยนะ
ก็สวยดีนะ
เฮ้ยหลังคาไม่เสร็จอีกเหรอวะ
เออผ่านไปคืนแรกไม่ได้หลังคาเลย
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
โอ้ my god โอ้ my god
อย่าทำงั้นดิ เนี่ยคนหันมาดิ
มาแล้ว
ดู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 บน ดูข้างบนหัวเรา ดูซะจงดูให้จงดู
บอสสกิปเปอร์ถือข้ามดาบไป ข้ามมันก่อน
เนี่ย creeper ตัวเมียเนี่ย
มาสิมาเลย
เราไม่หลง
พอเถอะ อย่าไปลองกลข้า เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย
เห็นไหมเตียงนอนมันยังต้องนอนห่างอ่ะ
ใช่เพื่อ สุภาพสตรีนะจ๊ะ
ทำไมต้องเน้นคำว่าตรีอย่างเงี้ย
กับ สุภาพบุรุษนะครับผม สุภาพบุรุษนะฮะ
คุณขอไม้หน่อย
อ่า
โอ้ยหายใจไม่ออกเป็นหวัด ทีพีมาทีพีมาก็ได้
จะ แจกไม้ยังไงเนี่ย
ทีพีมาก็ได้
ขนาดนี้ตั้งทีพีมาเลยเหรอไปหมดกระหน่ำครับซัมเมอร์เซลแจก
โอเค thank you
โอ้โหเราหมดประโยชน์ ไปแล้ว
ละเล่นละเล่นก็เถอะก็เถอะ
อยู่ดีเรา
อย่างงอนผมสิครับ
นี่หมด
อย่างงอนผมสิครับ
อยู่ดีเรานี่หมดประโยชน์ไปทันที เหมือนแบบอารมณ์ว่าเฮ้ยกูได้ไม้แล้วเอามึงไป ใช่เลย มันใช่เลย
ขอโทษครับเดี๋ยวก่อนผมสิเดี๋ยวคืนนี้ให้หนึ่งคืนไอ้จุ้ย
หลังจากตั้งหลังการเสร็จก็ต้องทำการจบคลิปนะครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับผม
โอ้ย คุณเห็นไหม เอ๊ะ
จบได้ว่า
คลิปนี้ก็ขอไว้แค่เป็นเพียงแค่นี้ถ้าคนดูอะไร เดี๋ยวไว้วันหน้าเรามาต่อกัน part 2นะฮะ ก็ส่วนนี้ก็
อย่านะ อย่าเข้าใกล้นะ
สวัสดีครับ
ดีครับ